สายตาเอียงคืออะไร สายตาเอียงบางทีเราเข้าใจว่าเอ๊ะต้องเห็นภาพเอียงๆหรือเปล่าเนาะความจริงไม่ใช่ครับ สายตาเอียงเนี่ยจริงๆแล้วมันคล้ายๆสายตาสั้นชนิดหนึ่ง แต่สั้นในแนวหนึ่งมากกว่าอีกแนวหนึ่งนะครับ เวลาเรามองเห็นเนี่ยต้องมองเห็นเป็นสามร้อยหกสิบองศาเนาะ แต่ในแนวระนาบเนี่ยถ้าจุดโฟกัสเท่ากันก็จะเป็นสายตาสั้นหรือสายตายาว แต่ถ้าจุดโฟกัสในแต่ละระนาบเนี่ยไม่เท่ากัน เราจะเรียกว่าสายตาเอียง หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า astigmatism นะครับ สายตาเอียงเนี่ยจริงๆแล้วมีผลต่อการมองเห็นค่อนข้างเยอะ คนไข้จะรู้สึกน้อยฮะ เพราะว่าเขายังเห็นอีกโฟกัสหนึ่งได้อยู่ แต่แนวหนึ่งเขาจะไม่ชัด แต่มันจะมีความสำคัญในเรื่องพัฒนาการการมองเห็น โดยเฉพาะในเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับ ถ้ามีสายตาเอียงเนี่ยน้องๆเขาจะไม่รู้หรอกว่าเขามองไม่ชัด เพราะเขาเห็นแนวหนึ่งยังได้อยู่ แต่อีกแนวหนึ่งเขาจะเบลอ และถ้าไม่ได้แก้ไขจนถึงอายุเกินสิบขวบขึ้นไปเนี่ย จะเกิดภาวะที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยเขาเรียกว่าภาวะสายตาขี้เกียจ สายตาขี้เกียจคือไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่ศักยภาพในการมองเห็นสูงสุดของเขาจะด้อยลงทันทีเลย คือเพื่อนๆเห็นได้มากในระดับหนึ่ง เขาจะเห็นสู้เพื่อนไม่ได้ แม้แต่ว่าจะใส่แว่นหรือแก้ไขสายตาแล้วก็ตาม ซึ่งเป็นภาวะที่อันตราย ดังนั้นถ้ามีภาวะสายตาเอียงเนี่ย คือการโฟกัสภาพในแต่ละระนาบเนี่ยไม่เท่ากันเนี่ยควรแก้ไขโดยเร็วนะครับ จะใส่แว่นสายตาก็ได้ ใส่คอนแทคเลนส์หรือทำเลสิกก็เป็นทางเลือกครับ